ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทำ เมนูจากริมรั้ว ข้างบ้านนะครับ ก็จะลองทำเป็นแกงส้ม คะน้าเม็กซิกัน นะครับเดี๋ยวลอง ทำตามแล้วก็ผมว่าน่าจะรสชาติดี กับการทำแกงส้มนะครับอีกหนึ่งเมนูครับผม เดี๋ยวลองชมนะครับผม นี่ครับคะน้าเม็กซิกัน วันนี้เดี๋ยวเรามาทำแกงส้มกันโอ้โหกล่องเบ้อเร่อเลยครับ สุดยอดครับเดี๋ยวเราลองทำอีกหนึ่งเมนูว่าเราจะทำได้ไหมแล้ว ทำแล้วจะเป็นยังไงครับผม วันนี้เฮียป๋องจะสอนทำนะครับ แกงส้มคะน้าเม็กซิกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำคะน้ากันนะครับเตรียมคะน้านะครับ ก็เน้นใบเนี่ยเราจะเอาไปทำแกงส้มครับวันนี้เมนูแกงส้มคะน้าเม็กซิกันเดี๋ยวลองครับ เราจะเด็ดก้านอย่างเงี้ยออกนะครับ แล้วก็มาปอก นี่ครับ เดี๋ยวปอกออกนะครับ มันก็จะมียางมีเมือกอยู่เหมือนกันนะครับผม เมือกยางแล้วเราเอาไปแช่น้ำผมแนะนำให้แช่น้ำเกลือนะครับผม มันก็ แช่น้ำเกลือก็จะดีไปอีกแบบนึงมีรสชาติขึ้นมานะครับผม เนี่ยครับปอกให้ได้อย่างนี้นะครับ ส่วนใบก็ตัดเอาจากก้านเล็ก ไอ้พวกก้านอย่างเงี้ยเราก็เอาออกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเอาออก เอาแต่ใบกับอย่างเงี้ยแล้วใบก็มาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะครับ เดี๋ยวลองทำอย่างนี้ดูนะครับผมแล้วจะเป็นยังไง เนี่ยครับเอ๊ะบางท่านว่าเอ๊ะใบอ่อนใบแก่มาดูสีมันก็พอจะทราบนะครับใบอ่อนเนี่ยสีมันก็จะ เขียวอ่อนๆบางคนบอกให้ดูใบมันใบอะไรผมว่ามันก็ดูอย่างนี้ก็เห็นชัดนะครับผม เนี่ยสีมันก็ผิดเพี้ยนกันแล้วครับผม ถามว่าเราใช้ใบขนาดนี้ครับเพราะพวกนี้เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะครับ ก็ใช้ไปแล้วก็หั่นแล้วมาซอยให้มันเป็นชิ้นพอคำ ก็ใช้ได้นะครับการเตรียมคะน้าเม็กซิกันครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะลองมาทำ ขาหมู นะครับ น้ำแดงโดยใช้คะน้าเม็กซิกันนะครับเป็นผักข้างรั้วครับ มาทำเป็น คะน้าดูว่ามันจะน่ากินแล้ว กินแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวนี้น่าติดตามชมนะครับ เดี๋ยวต้องลองกันดูนะครับผม ตอนนี้เราได้คะน้ามาแล้วครับเราทำคะน้าให้เป็นอย่างนี้ครับผม น่ากินเชียวครับโอ้โหดูล้างน้ำ ล้างด้วยน้ำเกลือนะครับน่ากิน อ่อนยอดอ่อนนะครับ กลิ่นยางของมันเนี่ย ผมได้กลิ่นแล้วผมว่า มันเหมือนยางมะละกอแล้วความเหนียวมันมีความเหนียวความอะไรล้างน้ำมันก็ไม่มีอะไรครับมีไซยาไนด์ เน้นว่ากินสดไม่ได้นะครับผมเน้นอีกทีนะครับว่ากินสดไม่ได้ เนี่ยครับแล้วเราเตรียมขาหมูไว้แล้วครับผม
แก้วไปอีกหมู ไปชนใครใครไม่รู้เขากินเป็นป่ะ
ครับ
กินดิหิวข้าว
โอ้โหแกงส้มวันนี้ได้
ไป
ปลานี่ผมไม่แน่ใจเป็นปลาอะไรนะครับ
โอ้ ชัดขุนนี่หว่า
แต่ คะน้าเม็กซิกันนี่สุดยอดเลยครับแกงส้มได้อร่อยมากกรอบ รสชาติดีมากมันอยู่ที่เราปรุงครับเราปรุงไปทางไหนก็ไปทางนั้น แต่วันนี้แกงส้มได้น่ากินมากเลยครับแล้วใส่ปลาเป็นปลาทะเลนะครับ โอ้โหทีนี้ทีเด็ดเลยครับลองไปทำกันดูนะครับอร่อยจริงๆครับผม
จานไม่ชนเลยทำไม
เนี่ยครับหน้าตาครับผม
หมูมึงมานั่งฝั่งนี้ดิ ได้นะ
เนี่ยครับผมแกงส้มครับ วันนี้ คะน้าเม็กซิกัน เดี๋ยวผมขอชิมนิดนึงนะครับ น้ำก่อนนะครับ
เอาไหมไหม
ดีมากเลยครับน้ำกำลังดีหวาน เปรี้ยวจากน้ำส้มมะขามเปรี้ยวออกหวานหวานนิดหนึ่งครับ นี่เรามาดูตัวคะน้าเม็กซิกันนะครับ ไม่ทราบว่าได้กินเสียงกรอบป่ะครับ กรอบจริงๆอร่อย ทำได้ครับลองทำดูครับ แล้วคุณค่าทางอาหารสูงกากใยสูง แล้วก็ ลองทำได้หลายเมนูครับผมทำแบบภาคกลางแบบ บ้านๆดูก็โอเคครับใช้ได้ครับ กรอบ กรอบนี่ใช้ได้เลยครับผมนะครับว่ากรอบมาก แล้วก็รสชาติอร่อย ซึมน้ำเข้าไปได้ด้วยนะครับ ผมจะ ขออนุญาตตักให้ดูนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยในตัว วันนี้จะใช้แบบ ก้านเกือบล้วนๆเลยครับ แล้วมันซึมน้ำเข้าไป พาให้มีรสชาติ เปรี้ยวอมหวานครับ อร่อยครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดติดตาม จะสอนเฮียจะสอนทำเมนูต่อไปอะไรก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับผม